เป็นไงบ้างวันนี้น้องของเรา
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่แจ้งเกิดวันนี้ครับ
ดีใจมาก อืมก่อนหน้านี้นี่เรามาเคลื่อนไหวไฟหนึ่ง
ใช่ครับไอ้เคลื่อนไหวบ้านนอกสองไฟแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพก็โดนน็อกครับไฟแรกครับ
อืม
ไฟนี้ก็กลับมาแจ้งเกิดครับ
กลับมาแจ้งเกิดเป็นไงเกมบนเวทีวันนี้เรามั่นใจช่วงยกไหน
ก็มั่นใจช่วงยกสามครับ เห็นเขามายืนมายืนไม่ไม่ไม่บี้เราก็ คิดในใจก็สบายแล้วครับวันนี้ครับ
อืม แล้วยกห้าเนี่ยโอ้ที่เขาเดินไล่ต่อนี่จังหวะตอนนั้นนี่เป็นไงบ้าง
ก็ก็ต้องแบ่งให้เขาต่อยบ้างครับถ้าถ้าเกิดเขาไม่ต่อยเขาก็ไม่หมดแรงครับ
อ๋อ
ก็ต้องยอมรับด้วยครับตรงนี้ครับ
อืม เป็นไงร่างกายเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบครับยัง
อืม
ยังไม่เต็มร้อยครับเพราะว่าระบบหายใจยังไม่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
อืม เราพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งครับ และภูมิใจตรงที่ได้แจ้งเกิดแล้วครับวันนี้
อืม
แล้วก็ต้องไปปรับต้องไปขยันซ้อมกว่าเดิมครับ
อืมก็คือร่างกายก็คือเริ่มเข้าที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็อาจจะขยับสักสองสามไฟต์ก็
สักสามไฟก็โอเคครับ
สามไฟต์เนาะอืมและน้ำหนักของเราเนี่ยได้เท่าไหร่ตามสุด
ร้อยสามสามครับร้อยสามสามร้อยสามสองค่อยๆขยับลงไปนิดนึงครับ
ร้อยสามสาม ก็ขยับนะ ก่อนที่เราจะหยุดนี่เราต่อยพิกัดไหน
พิกัดร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นเราหยุดไปมาเท่าไหร่นะกี่ปีได้
ประมาณเกือบสามปีครับ
เกือบสามปี
ครับ
อืมแล้วก็กลับมาวันนี้ก็แจ้งเกิดได้แล้ว
ใช่ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณ น้ำมนต์น้าด้วงแล้วก็ขอบคุณเฮียตี แล้วก็ขอบคุณลูกพี่สอนสมัยแล้วก็พี่ง้อด้วยครับที่ ให้โอกาสผมแล้วก็ขอบคุณเฮียตีทุกคนในค่ายที่เดียวเก้าที่ ช่วยปั๊มช่วยสอนผมครับขอบคุณมากครับ
อาชีพเท่าไหร่ในวันนี้
วันนี้ก็สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
ครับผม
จากใครบ้างอ่ะ
จากพี่ตัวเล็กสามหมื่นแล้วก็จาก พี่เก่งวิมุตให้มาหนึ่งหมื่นครับ
อ่ะฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต่อไปหน่อยครับ
ก็ฝาก แฟนมวยช่วยติดตาม น้ำพองน้อยหรือ ค่ายครอบครัวทีดีเก้าเก้าแล้วก็สอนสมัยด้วยครับ ทุกคนมาเต็มที่ทุกคนครับผม
ขอบคุณมากครับ